โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์เสริมเข้ามานะครับก็เป็นจี้เครื่องรางนั่นเองนะครับก็คือเจ้ามันชื่อว่าอะไรนะ ไหนไหนไหนนี่ไงค้อน teleport นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวเติมนะครับก็คือจะเป็น ค้อน teleport สีทองนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ความสามารถกันดีกว่านะครับว่าความสามารถนี่มันแตกต่างกันยังไง นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูที่สมุดภาพก่อนนะครับอ่า อ่าดูตัวธรรมดาก่อนนะครับตัวธรรมดาจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็ส่วนตัวสีทองเนี่ยจะ เมื่อ เมื่อก่อสร้างนะครับโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายไปยังพื้นที่ว่างแบบสุ่มและเมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันนะครับสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัตินะครับเมื่อไม่แสดงผลนะครับเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถามว่าน่าใช้ไหมเหรอ ผมว่ามองว่ากลางๆว่ะนะครับก็ถ้าหาไว้ก็ได้นะ เมื่อสร้างแล้วออกอย่างเงี้ยมันก็จะไปย้ายไปพื้นที่ข้างๆแล้วก็จะสร้างให้สร้างแลนด์มาร์คให้ อืม กลางๆนะผมว่าต้องต้องไปลองดูก่อนนะครับ <laughs> ต้องไปลองดูก่อน เออนะครับเดี๋ยวก็หาอยู่แล้วแหละนะครับผมอ่าหาไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่ประกาศนะครับผมก็ จุ๊บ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  skill ก็อ่านไปแล้วไม่ต้องอ่านนะครับก็ได้ได้ถ้าได้ค้อน teleport ก็จะได้หนึ่งร้อยสีทองก็จะได้หนึ่งร้อยแล้วก็ได้อุปกรณ์เขียนแบบเรือโจรสลัดนี่ครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยนะครับ หลักๆก็มีแค่นี้เนาะแสงก็มีแสงก็ off ปกติทั่วไปที่มีมานะก็คือเบิ้ลออกเกาะตัดการ์ดแล้วก็มีพวก เอ่อการ์ดดวงสองอันอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อืม แล้วก็มีโกยเพชรก็ยังไม่เปลี่ยนแผนที่นะครับก็ถ้าอัปเดตเข้ามาใหม่ผมว่าก็น่าจะเปลี่ยนแผนที่นะครับเป็นแผนที่อื่นเป็นแผนที่ใหม่นะครับตอนนี้ก็ยังแผนที่รถไฟอยู่นะครับ แล้วก็มีเอ่ออะไรเนี่ยชนะหนึ่งครั้งตามเวลาที่กำหนดนะครับรับหนึ่งร้อยเพชรสามร้อยเพชรนะครับก็มีอยู่สามวันนะครับวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งนะครับก็เริ่มเริ่มวันนี้วันแรกเนาะตอนสองทุ่มนี่ครับอ่ะโอเคนะครับหลักๆก็มีแค่นี้นะครับ ก็หาอะไรบ้างนะ เราต้องใช้ A บวกสองอันนะครับแล้วก็ A สามอันนะครับ แล้วก็มีเอาค้อนไม่ด้วยเหรอเอา มีค้อนด้วยเหรอค้อนแรกเจ็ดอันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะโอเคนะครับหากี่ชิ้นวะเนี่ย ต้องหา S สี่ชิ้นนะครับอ่าต้องเติมอีกแล้วเหรอแปดสิบเก้าบาท ต้องเติมอีกแล้วเหรอ แปดสิบเก้าบาทอีกแล้วครับท่าน มีแสงป้องกันมาขายด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับได้สองอันด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ได้ S เหรอ ไม่ได้ S นี่หว่า อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไป สุ่มกันเลยนะครับ โอ้ย เพิ่งตื่นนอน <laughs> ตื่น A บวกเฮ้ยสวยได้ A บวกอันนึงอ่ะ สวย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  มา อะไรเนี่ย อ๋อแพ็กการ์ด เปิดไป <laughs> A บวกมาไหมไม่มาครับ หมดแล้วเหรอ จี้ผมเหมือนจะหมดแล้วหรือเปล่า น่าจะไม่มีแล้วมั้งนี่ไงมีนิดนึงนะครับ ถ้าเอาไปเล่นกับสายวิกผมว่า ก็ก็ก็เหมาะอยู่นะ จะได้จบวิกไวขึ้นอะไรประมาณนี้เนี่ย ถ้าเอาไปเล่นล้มก็ล้มก็น่าจะได้แหละมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต้องเอาไปลองเล่นดูก่อนเนาะเปิดแพ็กการ์ดทำไมเนี่ยอ่ะโอเคน่าจะหมดแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวเลื่อนดูใหม่อีกทีนึง อ่ะน่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันต่อเลยนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับยังมีเศษอีกนะมึงโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับผมมาดูกันว่าผมจะปิดไปเท่าไหร่นะครับผม อือหือไม่ได้นะครับ ไม่มีไม่มี A ด้วย <laughs> ไม่มี A ด้วย โอ้โห A บวกมา S มาเลยมา A บวกไม่ออกเอ้ย A ก็ไม่ออกเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนจะยากหรือเปล่าเหมือนจะล็อกหรือเปล่า ดูดิมีอะไรออกเลยอ่ะ อ่ะ A ออกมาอันนึงนะครับคอร์สนะครับ ไปต่อไปต่อนะครับ ตอนนี้นะครับผ่านไปห้าร้อยเพชรแล้วนะครับผมยังเงียบอยู่นะครับ อือหือ ไม่มีอะไรเลยอะ โอ้โห ไอเวนนะครับ <laughs> ไม่ได้อะไรเลย โอ้โหไม่ได้จริงๆอ่ะเหมือนจะยากจังวะ ทำไมมันแลดูเหมือนจะยากจังล่ะครับพี่ เออได้เอไอ้นี่ ไอเอที่เอาไปแลกเจ็ดชิ้นไม่เอา โอ้โห ออกบ่อยเลยทีเนี้ย นั่นไง มารัวๆนะครับ มันมารัวๆ โห A บวกก็ไม่ขึ้นเลยอะ เชี่ยละ นี่ครับ หนึ่งพันเพชรยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ ว้า แย่จัง <laughs> ไม่ใช่หนึ่งพันเพชรผ่านไปไม่ไม่ได้อะไรเลยอะ โอ้เกิน ล็อกหาอะไรก็ไม่รู้ ปะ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  นี่ครับสุ่มต่อ โอ้โหเขาล็อกเกินอ่ะ บางทีนะ ล็อกจนไม่อยากทำอีเวนต์ <laughs> ดูดิแม่งเกมบวกยังไม่ออกอีกมาต้องสามอัน โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เอบวกมา ดูดิ ไม่ออกเลยอ่ะ อ๋อ เกิน <laughs> ผมว่าแม่งมีหกเจ็ดพันอีกแล้วดูทรงเนี่ย โอ้ย มา ไม่ออกเลยจริงๆนะครับ แล้วร้านค้านี่ไม่มีอะไรเลยเหรอ ร้านค้าลึกลับเนี่ยนะ โอ้โห ได้ A มาสองครับ แต่ว่า A บวกตอนนี้ยังไม่ได้สักชิ้นเลยนะครับ ดูดิ ไอ้เหี้ย A บวกไม่ออกจริงเว้ย ไอ้ห่า มึงแจกกูมาฟรีชิ้นหนึ่งแล้วมึงก็ล็อกกูไม่ออกให้กูเลยนะเนี่ย แบบนี้ไม่ต้องแจกก็ได้นะ ถ้าจะล็อกขนาดนี้ <laughs> โอ้โห ดูว่าใช่ A บวก มันใช่แหละ A บวก แต่มันไม่ใช่ที่เราต้องการไง เงี้ยปะไปต่อไปต่อนะครับ A บวกมา โอ้โห เชื่อเถอะ แม่งจะสองพันแล้วยังไม่ได้สักชิ้นน่ะ คิดดูดิ <laughs> โอ้ย เออ ไอ้เหี้ย มาแล้วชิ้นหนึ่ง แม่งจะล็อกกูทำเหี้ยอะไรวะ มา อื้อหือ มึงมาดิ มึงมารัวๆดิเพื่อน โอ้สุ่มไปสองพันมึงได้อันเดียว อ่ะ นี่สองพันนะ ได้อันหนึ่งเนี่ยครับ ได้ A บวกมาอันหนึ่งเนี่ย ถ้ามีรวมตัวแจกฟรี โอ้โห ดูดิ ไม่ได้เลย โอ้ ตายแล้ว โอ้ เฮ้ย มึงมาสักทีเถอะว่ะ มึงล็อกอะไรขนาดนั้นวะ อีเวนต์แม่งปรับให้ยากขึ้นชิบหายเลย โอ้ย ไอ้สัส มึงมาหน่อย มึงอย่าล็อก เออ A บวกมา นี่ครับ A บวก A บวก เวนจริงๆเลย นี่ครับ มา ไม่มีก็ไม่ต้องลุ้นเนี่ยครับ ลุ้นแต่ A บวกตอนเนี้ย อย่างอื่นไม่ค่อยลุ้นน่ะ อ่ะ สุ่มเอา A บวกเลยมา เราต้องการ A บวกเว้ย มาข้างหัวมันนี่ครับ A บวก จ้าไม่ได้อะไรเลย โอ้โห ไปต่อนะครับตอนนี้จะเข้า สามพัน เพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้มากี่ชิ้นวะ สามหรือสี่นะตอนนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าได้สามหรือสี่ชิ้น โอ้โหเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงว่าผมได้กี่ชิ้นแล้ว ตึ๊บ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 ผมได้มาสามชิ้นเองอะ โอ้โหได้มาสามชิ้นเองเหรอ อีกตั้งกี่ชิ้นอีกตั้งแปดชิ้นโอ้ยอีกตั้งห้าชิ้น ไปต่อต่อต่อ อีกห้าชิ้น <laughs> ทำไมมันดูเหมือนอีกเยอะจังวะ โอ้ย ดูดิ ไม่ออกเลยว่ะทุกคน ชันเอบวกมา มึงเอสมาเลยได้ไหมขออันนึงล่ะเอบวก พี่ต้องการ A บวกครับ <laughs> โอ้ยปะขามึงเอ้ย A บวกมึงก็ออกยากเกิน A บวก จ้ะไอสัตว์ แม่งเถอะอีเวน โอ้ยมึงจะล็อกขี้อะไรกันวะ แม่งเติมก็ต้องเติมทุกอีเวนต์เลยแปดสิบเก้าบาทเนี่ยแทบทุกอีเวนต์เลย ไม่เติมก็ไม่ได้นะไม่เติมก็ไม่ต้องทำอะไรประมาณนี้ <laughs> แล้วคุณจะไม่เติมคุณไม่ต้องทำอีเวนต์เลยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าทำคุณก็ต้องเติมนะครับไม่งั้นคุณก็ได้เปอร์เซ็นต์น้อยนะครับก็ไม่คุ้มกับเท่าที่เสียเพชรไปอะไรประมาณนี้นะครับแม่งไอสัตว์ A บวกไม่ออกเลย มึงออกแต่ A นี่นะ เออนะครับมา มารัวๆดิ โหดูดิ A น่าจะครบแล้วแหละมั้ง ขาด A บวกนี่แหละยังไม่ครบ A บวก A บวกขาดทั้งสี่ชิ้นเลยนะครับตอนนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มาแค่สี่ชิ้นนะครับตอนนี้ A บวก A บวก ไอสัตว์ A บวกเออห้าชิ้นละนะครับตอนนี้นะครับมา หกชิ้นไป <laughs> โอ้ย ไม่มีไม่มีอะไรในกอไผ่ทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่ทั้งสิ้นนะครับเท่าไหร่แล้ววะห้าชิ้นใช่ไหม เออห้าชิ้นห้าชิ้นห้าชิ้น นี่ครับไป โอ้ย ไม่ออกอะไรเลย โอ้โหดูดิ ตอนนี้ครับจะห้าพันแล้วนะครับ แม่ง A บวกไม่เอาอะไรเลยอะ <laughs> A บวกไม่เอาต้นตีนหมาอะไรเลย เฮ้ยร้านค้าลึกลับมึงไม่มีให้หา A บวกบ้างเหรอ โอ้โห A มารัวๆจ้า โอ้โหนึกนึกว่า <laughs> นึกว่าวัตถุดิบพี่เหี้ย ไปต่อนะครับทุกคนไป อือหือ เนี่ยตอนนี้จะจะห้าพันแล้วนะห้าพันมึงได้ห้าชิ้น <laughs> ไอ้เหี้ยพันละชิ้นไอ้สัส น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลนี่ครับผมพันละชิ้นบักซาด อันนี้ได้กี่ชิ้นแล้วเนี่ย ได้หกชิ้น อันนี้ได้ห้าโอ้อันนี้ครบแล้วนะไอเอไอเอนะครบแล้วนะครับไอไอ เอครบแล้วนะครับขาดแต่ A บวกนะครับตอนนี้ อืมในร้านค้าลูกอมดาวมีอะไรให้เปิดไหม ไม่มีเหรอ อืมไม่เปิดหรอกเนี่ย A บวก A บวกข่วย <laughs> โอ้ดูดิ เนี่ย A บวกมันจะล็อกทำไมเนี่ยเพื่อนมาเถอะ นี่ครับตอนนี้ห้าพันเพชรแล้วนะครับตอนนี้นี่ครับ โอ้ย ไอ้สัตว์ อื้อหือ กูละหมั่นไส้มึงจริงๆเออมึงมาให้กูหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ไอ้ สัตว์ <laughs> เฮ้ยมาถอยเถอะ A บวกกับเพื่อน ดูดิครับทุกคน แม่ง มา มา <laughs> โอ้ยมึง A บวกมาเถอะเออหกชิ้นอีเหี้ย เจ็ดไปชิ้นไหม หัวร้อนแล้วเนี่ยหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว นี่ครับไม่เคยจะต่ำกว่าห้าพัน นี่ครับ มึงจะล็อกทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ อือหือต่อนะครับทุกคนไป โอ้โหไม่ได้เลย โอ้โห ไอ้เวนเอ้ยมึงเนาะ ชิบหายแม่งไอ้เหี้ย มาหน่อยเถอะโอ้ ดูดิ <laughs> มึงมาหน่อย A บวกอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย A บวกเพื่อน ล็อกเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะเพื่อนเออเท่าไหร่แล้วเจ็ดชิ้น แล้วเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้มันครบยังนะอันนี้มันครบยัง ไอ้นั่นมันครบยังวะ ไอ้นี่มันยังขาดอีกอันนึงอยู่เนาะ <laughs> ไอ้เหี้ยเนี่ยจะเอามาสุ่มซะหน่อยโอ้ สัตว์เอ้ยมึงยังขาดอีก ขาดอีกนึงขาดอีกนึงเอบวกมามา มามาหน่อยเพื่อนมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ไม่มาเลยจ้า เอาสุ่มมานี่ก่อนดีกว่านะครับ มาหน่อย มาไหม ไม่มาเลย <laughs> ไอ้ห่านี่ เอบวกเออโอเคโดนไปเท่าไหร่วะเนี่ยอีสัตว์ อืมแปดเก้าเก้าเหรอ โดนไปประมาณ หกพัน โดนไปหกพันห้าร้อยเฮีย โดนไปหกพันห้าร้อยนี่ครับถือว่าแหม่งเยอะเอาเรื่องอยู่นะไอ้สัตว์เยอะเอาเรื่องอยู่นะ โอเคนะครับมาก็เอาแรกเลยนะครับ ไม่เอาแสงอะไม่แลกนะครับ โอเคนะครับก็เจ็บทุกอีเวนต์แหละ ห้าพัน ขึ้นทุกอีเวนต์อะจี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปเติม เปลี่ยนละกันนะครับทุกคน โอ้มีออฟแถมให้ด้วยใช่ไหม อ๋อนี่ไงออฟเสริมนี่ครับ อุ้ยออฟเสริมอะไรบ้างอะ <laughs> อยากได้ออฟ double เหมือนเมื่อกี้อะมันมีออฟอะไรบ้างวะผมลืมอ่านเลยมันมันแถมออฟอะไรบ้างวะ อันเดี๋ยวดูออฟแป๊บนึงนะครับมันแถมออฟอะไร ตับตับปึ๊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 บ ไหนวะ เห็นไม่มีเลยในเนี้ย มันมีออฟอะไรให้บ้างอ่ะ ไหนนะไหนนะไหนนะไม่เห็นมีเลยนะ ก็ไม่ได้บอกว่ามีออฟอะไรให้ให้บ้างนะครับ สรุปมันแถมออฟอะไรบ้างวะ รู้อะรู้แต่ได้ double อะเมื่อกี้ <laughs> มันไม่มีจริงๆนะเว้ย เออจริงๆไม่มีนะครับ โอเคนะครับช่างหัวมันเถอะนะครับเดี๋ยวเรา รอดูตอนรีวิวแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วครับ